In the dead of night.
ขอกราบสวัสดี FC ของสายปั่นขยันซอยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับทรงซอยอีกเช่นเคยนะคะเนาะ ช่วงนี้ก็โนวันติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ ก็หนูมารับหน้าที่แทนนะคะเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโอเค วันนี้หนูมาที่ทุน100คะแนนนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันยังไง ฝากกดไลค์และกดติดตามนะคะ ให้ช่องขยันปั่น <laughs> อะไรนะสายปั่นขยันซอยด้วยนะคะโอ้ย จากซื้ออีหยังดอกพี่น้องจ๋าโอเคมาทุน100คะแนนนี้นะคะหนูขอเปิดเบส 7.5 ก่อนก็แล้วกันนะคะ ดอกแรกผ่านไปนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดอกที่2ดอกที่3รู้เรื่องค่ะมา โอเคไม่มาใช่ไหมขยับขึ้นเลยจ้ะเบส9ไปเลยค่ะ สวยงาม มีต่ออีกหรือไม่บึ๊บ ขอเทอร์โบหน่อยก็แล้วกันซ้ำ บึ้มโอ้ย ซ้ำไปอีกหนึ่งที ไปอีกหนึ่งทีอุ้ยเกือบเต็มนะคะพี่น้องจ๋าแต่ไม่เต็มค่ะโอเคอึ๊บโอ้ยองุ่น โอเคโอเคไปต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ไปค่ะลูกค้าสวยงามไหม อุ้ยพอได้อยู่ค่ะโอ้โห นี่ถ้าใจกันมาอยู่ช่องนี้นะคะยังได้ดาบต่อนะคะพี่น้องจ๋าไปต่อเลยค่ะสวยงามโลมาสวยงามค่ะลูกค้าบึมบัมสารบัมเพไป อ้ายยะ เอาแล้วเอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะ สำหรับทุน100คะแนนนี้นะคะคือเล่นยากนะคะค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะแต่ก็จะลองพยายามนะคะให้ได้นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะ <laughs> โอเคเบ็ด9ยังไปได้อยู่นะคะก็เปิดเทอร์โบสวยงาม ซ้ำไปอีกหนึ่งทีอุ้ยเกือบเต็มแผงเกือบเต็มแผงอ้าวดาบว่าไงคะนาทีนี้ อุ้ยอะไรก็ได้งงอลูกโอ้ยอีกน้อยเดียวพี่น้องจ้าก็ได้โง่แล้วจ้าเนาะ เบ็ด9คือเก่าจ้าเอ้ยซ้ำเข้าไป รอบนี้หนูขอขยับเลยนะคะขอเป็น 10.5 ซ้ำโอ้โหโบนัสแทบลงรอบนี้ปิดก่อนปิดโบปิดโบไปต่อค่ะ โอ้ยเบาไปพี่น้องจ้า โอ้ยเบาหน่อยนึงเนาะโอเคงามอยู่จ้า มงก็ได้ลูกจ้าอีหยังก็ได้ลูกมาโอ้โบ่ได้จักอย่างพี่น้องจ๋าบ่เป็นหยังเด้อจ้าเนาะค่อยๆไปเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้เฮามาทุนหน่อยพี่น้องทุนหน่อยเฮาก็ต้องค่อยๆไปเด้อจ้าเนาะวู่วามบ่ได้เด้อจ้าเนาะ ถ้ารูปเกมเป็นแบบนี้เด้อจ้าหนูบอกไว้เลยถ้าเกิดว่าทุนลอยเปิดเบส45 75จบค่ะจบข่าวพี่น้องถ้าบ่ไล่เบสเด้อจ้าเนาะ สำหรับของหนูเองเด้อจ้าความคิดของหนูเองเด้อจ้าเนาะ มาเทอร์โบหน่อย สวยงามหมดแผงอุ้ยสวยงามค่ะดอกนี้แต่ได้น้อยมากเลยนะคะเอาไปต่อ ซ้ำเข้าไปลูกไป ขยับขึ้นเลย12ค่ะปึ้ม ดาบลูกโอเคสวยงามดาบต้องมาแล้วนาทีนี้ช่องแรกโอ้ยสวยงามดาบมาโอ้ยเกือบได้ free spin แล้วพี่น้องเกือบแล้วเกือบแล้วไปต่อจาก12สวยงามค่ะ ได้อยู่ได้จ้ะเนาะ รอบนี้อีหยังก็ได้ลูก เข้ายากมากเลยนะคะโอ้โหเบิง3 2 3 2พี่น้องฟันรอบเดียวด้วยนะคะ ไปต่อ โอ้โห บอเป็นอย่างรอบนี้ขยับขึ้นเลย 13.5 ซ้ำไปอีกหนึ่งทีปึ้มโอ้โหมงโอ้โห โอ้ยมงอย่างเยอะอ่ะแต่ไม่ลงเลยนะคะไปต่อค่ะ 13.5 สวยงามโลมา ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีลูกไป 15ว่าไงบึ้มโอ้ยโชคดีไปยังได้องุ่นสวยงามค่ะเอ้ยโอเคเกือบไม่รอดแล้วล่ะเรา <laughs> ซ้ำอีกหนึ่งทีค่ะโอเค ไปอีกหนึ่งทีบึ้มสวยงามดอกนี้ ฟื้นค่ะพี่น้องจ๋า big win เลยทีเดียวนะคะก็เป็น15แต่หนูไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะคะ เดี๋ยวค่อยไปรีดูกันแล้วกันนะคะว่าได้อะไรเนาะ15ซ้ำไป ซ้ำ บึ้มเต็มเครื่องเอาสิเอาสิดึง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  อุ้ยสวยงามค่ะโลมา อุ้ยเกือบได้ free spin แล้วพี่น้อง โอเคได้เพิ่มมา300แล้วเด้อจ้าเนาะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที บึ้ม บึ้มโอ้ยดาบมาลูกมา เอ้ยซ้ำ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดโบก่อนนะคะแล้วขยับลงก่อนนะคะไปตั้งหลักที่เบ็ด9เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าไม่งั้นไม่รอดนะเดี๋ยวค่อยๆเก็บคะแนนไปก่อนก็แล้วกันนะคะมาแจกกันก็ได้อะไรก็ดีนาทีนี้ หุงข้าวให้หน่อยนะซ้ำไปหุงข้าวหน่อย มาโอเคบิด หน่อยไปหน่อยไปซ้ำ บึ๊บอุ้ยลงมา อีหยังกับบอมาพี่น้องจ๋าไปขยับขึ้นเลย 10.5 อุ้ย บึ้มโอ้ยพี่น้องจ๋า อุ้ยเล่นยากแหงนะคะเนาะเล่นยากจริงๆนะคะช่วงนี้นะคะบอกไว้เลยโอ้โหเบิง free spin กันยังบ่ได้เลยตั้งแต่เล่นมาได้จ้ะพี่น้องจ๋าไปต่อ ซ้ำอุ้ยบึ๊บ บึ๊บโอเคขยับเลย12ค่ะบึ้ม อุ้ยลายอย่างสวยพี่น้องอีหยังวา วายเต็มแถวเลย นะคะทุน100คะแนนนี้ลองดู500หนูถอนดิ ซ้ำบึ้มสวยงาม โอ้โหมันฟันแต่เสียอย่างเดียวคือฟันทีเดียวนะคะแล้วไม่มีลายต่อไปต่อค่ะสวยงามไหม บึ๊บหนูขอขยับเลย 13.5 ซ้ำไปอีกหนึ่งทีโอ้โหเบาไปนะคะสำหรับ ฟันในเทียเดียวเทื่อเดียวพี่น้องมาปิดโบก่อนก็แล้วกันนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะเนาะ ปิดโบก่อนนะคะแต่หนูคิดว่า ยุทธของหนูเองถ้ามันปิดโบแล้วมัน ไม่ค่อยฟันนะคะไม่ค่อยเข้าให้เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเปิดโบนี่โอ้ยเต็ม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 นะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะพี่น้องจ๋าไปต่อค่ะ 13.5 เหมือนเดิม
อะไรจ๊ะโส
ไปต่อเลยค่ะ 13.5
โอ้
โอ้ยเกือบเต็มนะคะเกือบเต็มนะคะเอ้ยอุ้ยองุ่นมาหน่อยโอเคสวยงามค่ะ
ไปหากินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะโซหน่อย
ได้ มึงเหรอ
เออ
หุงข้าวให้ครูถ้วยหนึ่ง เผื่อตอนดึก โอเคสวยงาม
แกงเย็นๆจ้าโถพี่น้องไว้เด้อ
โอเคมา ไปต่อเลยกันแล้วกันนะคะกับ 13.5 เหมือนเดิมค่ะ เทอร์โบว่าไง ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีอุ้ยหน่อยไปพี่น้องจ้าหน่อยไปจ้ะโอเคโชคดียังได้อยู่บึ๊บ มาหนูขอขยับขึ้นเลยกันแล้วกันกับเบส15เหมือนเดิมนะคะไปต่อค่ะ บึ้มสวยงาม ได้อยู่นะคะดาบว่าไงเอ่ยบึ๊บหุยเสียดายถ้าดาบปุ๊บแจกันเอ่ยโล่มา free spin เลยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายแล้วก็ได้แค่ฝันนะ <laughs> ซ้ำเอ้ยเกือบหมดแผงเอ้าบึมบัมสระบัมเพ เอ้าเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งทีเอ้า free spin พี่น้อง บึ๊บโอ้ยซี free spin จ่าดอกนี่นะจ่าเนาะเอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดตายรอดตาย มาดูกันบ้างนะคะ free spin สิ่งที่เรารอคอยนะคะตามหามานานแสนนานค่ะพี่น้องบึ้มสวยงาม เหลือแค่โบนัสนะคะแต่ลายใหญ่ๆนี่ถือว่าโอเคนะคะค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะคะเนาะ ฟันให้ทีเดียว อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ไปต่อเลย ซ้ำ บึ้มสวยงามโอ้โห ขนาดมีวายนะคะยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ยสวยงามค่ะ มีต่อไหมมีต่อไหมไปต่อค่ะ ซ้ำบึ้มโอ้ยพี่น้อง โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วปิดโบหน่อยมา30ว่าไง โอ้ยสวยงามโอ้ยอีหยังกระไดหน้าที่นี่ลูกจ๋าบึ๊บสวยงามค่ะโอเค โลมา ช่องแรกสวยสวย สวยสวยสิลูกโอ้โห อ่ะโอเคยังได้เพิ่มมานะคะเนาะไปต่อลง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 ไปตั้งหลักที่เบส 10.5 นะคะอุ้ยโบนัส ซ้ำ โอเค โอ้อีหยังกระไดหน้าที่นี่ นาทีนี้สวยงามค่ะโอเคโชคดีนะคะยังได้แจกยังได้โล่ต่อพูดผิดนะคะขออภัยด้วยค่ะโอเคสวยงาม free spin ต้องมาแล้วนาทีนี้ บึ๊บสวยงามค่ะ free spin bet 10.5 โอเค free spin รอบที่2ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันหน่อยนะคะว่ารอบนี้นะคะจะฟันให้หนูไหมไม่เหมือนรอบเมื่อกี้แน่เลยนะคิดว่านะคะฟันให้หนูทีเดียว <laughs> โอเครอบที่1ค่ะฟันให้อยู่3ช่องนะคะ รอบที่2ฟันอยู่ค่ะนะ ฟันอยู่นะคะฟันอยู่นะคะโอเคสวยงามเอ้ยฟันเห็นแน่จังซี่ค่อยเป็นตาฮักพี่น้องโอเคอีก2รอบสุดท้ายจ้ะ ต้องฟันแน่นอนเด้อจ้ะเนาะมา โอ้โหไปต่อค่ะ โอเคงามค่ะแจกกันซองแรก มาลูกมาลูก <laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้เพิ่มมาที่91คะแนนนะคะโอเคไปต่อ อุ้ยสวยงามค่ะอ่ะโชคดีไปแจกกันก็ยังมาอยู่นะคะเนาะ เอ้ยได้อยู่ได้จ้าเนาะ เอียงก็ได้ลูกจ๋างามๆ โอ้เสียดายว่ะ เสียดายเสียดาย หนูกะว่าจะดันให้ถึง500นะคะแล้วหนูอ่ะจะถอน ซ้ำไป ไม่มาใช่ไหม12ค่ะ12ไม่มาเทอร์โบว่าไง ซ้ำเข้าไป อีกหนึ่งที 13.5 บึ้ม โอ้โหน้อยไปนะคะสวยงามค่ะเจอกัน1 2 3โอ้ยเรียกไม่ทันนะคะเพราะเปิดโบด้วยนะคะเอาไปต่อเลย ซ้ำบึ้มโอ้ยหน่อยไปพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิดโบดีกว่านะคะมา15หน่อยก็แล้วกัน หนูว่าเกมมันยืดเยื้อมานานแล้วนะคะขอ30เลยก็แล้วกันค่ะ โอเคสวยงาม องุ่นโอเคสวยงามค่ะได้โลต่อนะคะมีดาบต่อก็ดีไปนะคะเนาะ โอ้ยเอาแหละ free spin ต้องมาแล้วแหละนาทีนี้ bet 30ด้วยค่ะพี่น้องบึ๊บ โอ้ย ซ้ำเข้าไป30ค่ะ อีกหนึ่งทีลูกไป โอ้ยเกือบสวย <laughs> เกือบเต็มเครื่องโอ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยโอเค รอบนี้นะคะหนูว่ามันนานไปนะคะเนาะ30ยาวเลยก็แล้วกันนะคะ โอเคสวยงามค่ะ ดาบตรงมาแล้วลูก ซองบ่นเลยซอง3โอ้ยซ้ำเข้าไปค่ะ อย่าไปกลัวซ้ำไป45หนึ่งที โอ้ยเกือบเต็มแผงไม่ล่า45เฮ้ยแทบเต็มแผงเลยทีเดียวนะคะ ยังไปได้อยู่ค่ะยังไปได้อยู่นะคะซ้ำไป อุ้ย ซ้ำไป โอ้โห เสียใจพี่น้องเอ้ยโอเคสวยงามยังฟื้นมาอีกเอา ฟื้นมาอีกเอา โอเค นี่แหละนี่แหละไปเบส30เนี่ยแหละพี่น้องจ๋า500มา500ต้องมาลูก ถ้า500มาถอนเลยจ้ะพี่น้องจบเกมค่ะ <laughs> มันสิมาให้หนูบอเดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ๊ะเนาะหรือว่าสิเบิร์ดเนาะโอ้ย มาเทอร์โบหน่อย บึ๊บ ซ้ำ ซ้ำอีกหนึ่งทีอุ้ย โอ้โห บึ้มบั้มค่ะ จะหมดแล้วแต่ก็ยังไม่ให้หมดง่ายๆนะคะ โอเคหนูยังไปได้อีกหนึ่งทีนะคะกับเบส30ค่ะพี่น้องจ๋าไปลูกไป โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ โอ้โหลุ้นกันแบบ เหงือกแห้งเลยทีเดียวเต็มที่นะคะหนูได้มาแค่300คะแนนนะคะสำหรับทุน100คะแนนเนาะเพื่อนจ๋าเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปไว้ในวันพรุ่งนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสายปั่นขยันซอยด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ